แชร์เทคนิคแก้ burnout ด้วยการจดบันทึก ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีอาการ burnout อยู่มาลองดูกันค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุแรกค่ะ เกิดจากการที่เราประสบความสำเร็จมากๆค่ะ มากกว่าสุขภาพที่เรามีค่ะ ดังนั้นก็เลยเกิดอาการป่วยทำให้เราเป็น burnout อยู่ค่ะ อย่างที่สองนะคะ เกิดจากการโหมงานหนักมากเกินไปก็ทำให้เกิดอาการ burnout ได้ แล้วตอนนี้คุณเป็นแบบไหนอยู่คะ แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง มาลองเช็คด้วยการวัดผลกันดีไหมคะ มีสามเรื่องสำคัญค่ะที่เกี่ยวกับการเป็นสาเหตุของการเกิดอาการ burnout ค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ เรื่องที่สองคือความรักและความสัมพันธ์ และเรื่องที่สามคือความสำเร็จการงานและการเงิน หยิบสมุดปากกาค่ะ มาเขียนสิคะ ให้คะแนนตัวเองว่าแต่ละด้านทั้งสามเรื่องนี้ คุณให้คะแนนตัวเองจากศูนย์ถึงสิบกี่คะแนน และถ้าคะแนนของคุณออกมาเป็นสามเหลี่ยมคว่ำแบบนี้ ไม่แปลกเลยค่ะ ที่คุณจะกำลังมีอาการ burnout อยู่ เพราะทั้งสามส่วนนี้กำลังไม่ balance กันอยู่ค่ะ วิธีที่กันอยากจะแนะนำให้แก้ก็คือด้วยการเริ่มจดบันทึกให้ To do list ของคุณในทุกสัปดาห์จะต้องมีสามเรื่องนี้เข้าไปด้วย เมื่อทั้งสามส่วน balance กันนะคะ อาการ burnout จะลดลงค่ะ เพราะคุณได้เติมเต็มความสุขให้ตัวเองครบแล้ว ไปลองทำตามกันดูนะคะ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กดติดตามบูโจกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ